สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by อภิญญานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะใช้สำรับนี้นะคะ Star Lighting Up the Night Tarot นะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ทำสมาธิหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆสัก3คู่นะคะ หายใจเข้าให้สบายสบาย หายใจออกผ่อนคลายนะคะ นั่งให้สบายสบายแล้วก็รู้สบายสบายกันนะคะ เพื่อเป็นพุทธบูชา สังฆบูชา ธรรมบูชาค่ะ เริ่มเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะทุกๆท่าน อนุโมทนาบุญ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆ น้องๆทุกๆท่านด้วยนะคะ <laughs> โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เชียงใหม่ฝนตก อะ รับเลยแล้วกันนะ ว่าแล้วเชียว <laughs> แม่นอย่างนี้ก็ดีสิคะ ว้าย กิ้งกิ้งกิ้ง เดี๋ยวค่อยกดนะเพื่อนๆ อยู่ไหนนะ นึกแล้วเชียวว่า <laughs> คือช่วงนี้มันก็จะมีพลังงานของ <laughs> อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากไปเที่ยว <laughs> เดี๋ยววิวออกมาเลย มีว่ากันนะคะ คงมีคนคิดแบบนี้บ้างล่ะ แต่ก็บางคนไปเที่ยวกันแล้วนี่นา อยู่ตั้งหลายวัน เรายังไม่ได้ไปไหนเลยเพื่อน ปิ๊ง โอ้ว้าว King of Cups เห็นไหมเพื่อนๆ พลังงานของเพื่อนๆ มีบุญมีบารมี มี King ออกตลอด ทุกสำรับมี Knight เนี่ย มีแบบอัศวิน มี King วันนี้ก็มีแบบ คือเยี่ยมอ่ะ นี่ยังไม่ได้เปิดอีก2สำรับ มีไออีก2ใบ โอเค เราก็ชอบเปิด3อยู่เรื่อย ว้าย High Priestess ว้าย Knight of Wands โอเค 3 เป็นอย่างนี้ตลอดสินะ <laughs> ชอบเนาะ <laughs> ชอบจริงเลยเรา <laughs> เมื่อกี้อะไรออกก่อนนะ Knight of Cups ใช่ไหม High Priestess แล้วก็ Knight of Wands นะคะ โอเค เหลืออีกสองเหลืออีกสองเพื่อนๆอยู่ไหนละ เนี่ยใช่ไหมใช่ไหม ตื่นเต้นไหม <laughs> ตื่นเต้นไหม ก่อนจะมานั่งนี้นะ ก็แบบมีแบบ lazy บ้างนะ ขอประทานอภัย <laughs> แต่ก็แบบไม่ได้ มันคือ habit แล้ว ปิ้ง อู้ Five of Cups แบบกลับหัวไม่เป็นไรกลับหัวก็ต้องกลับหัว เดี๋ยวเรามาอะไรนะ แบบกลับหัวกันต้องปิ้ง ฮะ ยังไม่ได้ตอนนี้เหรอ <laughs> Queen of Pentacles เมื่อกี้ท่านออกแบบกลับหัวอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย เราเพิ่มอีกเพิ่มอีก เดี๋ยวทีเดียวนะคะ โอ้โหเป็นความรักอ่ะ10ถ้วยก็แบบร่ำรวยสุขสมบูรณ์สมหวังแล้วไหมอ่ะ ฮะ คือแบบตัวเด่นๆออกมาแบบ พลังงานสุดยอดค่ะเพื่อนๆนะ บุญบารมีสง่าราศีสำรับนี้ก็ดูสวยงาม ขออีกหนึ่งใบแล้วกันค่ะ ปิ้ง Ten of Swords จบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเพื่อนๆ อ่ะ ขอให้มั่นใจ ไม่มีอะไรแล้ว เราผ่านกันมาเยอะแยะแล้วอุปสรรค ความเหนื่อยยากลำบากทั้งหลายต่อไปนี้ถ้าจะเหนื่อยอย่างไร จะลำบากอย่างไรมันก็แค่ผิวๆเพื่อนๆ อย่าได้แคร์อย่าได้แคร์ ตอนนี้ King of Cups นี่นะคะ High Priestess แล้วก็ Knight of Wands นะ คือ King of Cups เหมือนเมื่อวานนี้เลย คือท่านถือแบบ ถือไม้เท้าในการลงมือทำด้วยอะ่ะ คือพลังงานของเพื่อนๆเนี่ย เป็นผู้ที่มีสง่าราศีมากด้วยบุญบารมีจริงๆนะ คือ พลังงานนี้เป็น random แล้วก็เป็น timeless นะคะ แล้วก็มั่นใจว่าตรงกับผู้ที่เข้ามาฟังใน YouTube นี้อย่างแน่นอนนะ แต่สิ่งใดที่ยังไม่ใช่ก็วางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็รับแต่พลังงานที่ใช่ไปนะคะ เป็นที่รู้กันของชาวเรา <laughs> ชาว Abundance <laughs> ช่องก็บอกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราถึงตั้งชื่อไทยให้เป็นเศรษฐีแล้วกัน เพราะว่าช่องเขามาแบบนี้ตั้งแต่ต้นน่ะ เทวดาท่านดลจิตดลใจให้เป็นแบบนี้ก็ต้องตามนี้นะ แต่พวกเราชาวเราทั้งหลาย พวกเราชาวเราคือเศรษฐีพอเพียง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลอะไร เพราะเรากำลังการเดินทางของพวกเราทั้งหลายยังอยู่บนโลกเรายังไม่ได้นุ่งขาวซะทั้งหมด แล้วก็ยังไม่ได้นุ่งห่มสี สีที่ไปในทางธรรมทั้งหมด เพราะฉะนั้นเรายังอยู่บนโลกมนุษย์นี้อย่างแท้จริงก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ให้ครบพร้อมใช่ เพราะฉะนั้น ยังมีความที่พวกเราจะต้องใช้ พลังงานของนี่แหละ บุญบารมีความฉลาดเฉลียว ต่างๆ คือมนุษย์เราอยากมีความสุขนะ แล้วก็ การที่เราจะมีความสุขได้อะเพื่อนๆ เราก็ต้องฉลาดสุขุมและมีความอดทนนะ เมื่อวานก็ออกเนาะอดทนให้เป็นเย็นให้ได้และรอให้เป็นเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ จะได้มาแต่ละอย่าง manifest หรืออธิษฐานจิตเนี่ยเพื่อนมีพลังงานของ High Priestess High Priestess ไม่ว่าจะเป็นท่านใดก็ตามเนี่ยพลังงานตรงเนี้ย เป็นพลังงานที่สง่างามเป็นนักบวช อาจจะข้างนอกเป็นชายข้างในเป็นหญิงข้างนอกเป็นหญิงข้างในเป็นชายแต่คือพลังงานที่เชื่อในสัญชาตญาณตัวคุณเองนะเชื่อในจิตใต้สำนึกเชื่อในญาณทิพย์เพราะฉะนั้นพลังงานตรงนี้ก็จะแบบ คือจะ รวมกับในความ ฉลาดสุขุมอดทนนะที่มาจาก King of Cups ค่ะเพื่อนๆเป็นความรักที่มีเหตุผลนะเป็นเรื่องเด่นของท่านเนาะ ท่านที่เข้ามาคะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องใช้ความรู้สึกนำทางนะใช้จิตใต้สำนึกใช้ญาณหยั่งรู้ Sixth Sense ของเพื่อนๆนำทางนะในความที่เป็นแบบ High Priestess นี่ท่านคือหญิงศักดิ์สิทธิ์เนาะก็บอกแล้วว่าจะเป็นไม่ว่าจะคิดจะพูดจะทำให้เป็นพลังงานบวก ให้เป็นพลังงานบวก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 แล้วทราบคำตอบที่อยู่ในใจแล้วก็เชื่อมั่นในเส้นทางนั้นในคำตอบนั้นนะ เพื่อนๆต้องมั่นใจจริงๆเนื่องจากว่าวันนี้ เราเดินทางกันในแต่ละช่วงชีวิตอะ วันเวลามันเร็วมากมากมากแค่ อะไรอะรอเน็ตมา2วินาทีนี่ ยาวเท่าๆกับรอจดหมายส่งตู้ไปรษณีย์หรือส่งพัสดุมา3วัน5วันเลยใช่ไหมคะ มันต้องรอขนาดนั้นเลยอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะจะบอกว่ายังไงจะบอกว่า พลังงานที่เพื่อนๆมีอ่ะมันดีงามแล้วข้อเรานิดนึง manifest ไปด้วยอดทนไปด้วยเห็นท่านไหมพลังงานของท่านน่ะ manifest ไปด้วยเพื่อนๆขออย่างน้อย3ข้อทุกครั้งที่สวดมนต์สมาธิภาวนาครูบาอาจารย์แล้วเอาขอ3ข้อให้ตั้งจิตเลยให้ตรงหลังจากสวดมนต์สมาธิภาวนาเสร็จขอ3ข้อหลักๆจริงๆจะเป็นจริงๆขอให้ครอบคลุมและขอให้มาภายในนี่แหละ3ไม่เกิน6เดือนนี้แหละ เพื่อนๆเชื่อไหมปาฏิหาริย์มีจริงนะ 3เรื่องที่เราขอ ตอนนี้มาแล้วเท่าไหร่แล้วเนี่ย เราคิดว่า2เรื่องนะ มาแบบค่อยๆไหลมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวค่ะ กว่าจะรู้ก็คือมาแล้วนะ ท่านให้แล้ว มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่มันได้รับแล้ว นึกออกปะ เราได้รับแล้ว เพื่อนๆต้องได้รับเช่นกัน เรามั่นใจ กัลยาณมิตรเราต้องได้รับเช่นกัน พันธมิตรช่องเรา ชาวเราทั้งหลายต้องได้รับเช่นกัน อย่างที่เราบอกนะ เรามีความสุข พลังงานก็จะมีความสุขนะ เพราะนั้นพลังงานของ King of Cups เนี่ย จะเป็นพลังงานที่ใช้เหตุผลนุ่มนวลอ่อนโยน จะรักใครก็มีเหตุผลน่ะ รวมกับพลังงานของแบบหญิงศักดิ์สิทธิ์อะหรือชายศักดิ์สิทธิ์อะหญิงข้างในหญิงข้างในชายแล้วแต่เลยอะมันเป็นพลังงานที่เป็นผู้นำเหนือผู้นำอะเพื่อนๆนะ คือ อยากบอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆไม่ใช่คน โลเลเหลาะแหละนะ เพื่อนๆไม่ใช่คนแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นในมืออีกข้างนี้ที่ถือคทาด้วยเนี่ยนะ คทาเป็นการทำงานนะ มืออีกข้างที่ถือคทามือด้านหนึ่งถือถ้วยใช่ไหมคะ นะ ก็คือ การทำงานเนี่ยแหละจำเป็นในชีวิตอะนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ว่าจะ อ่อนไหวบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ย ความสุขความมั่นคงมันมีมาให้เห็นแล้ว มันมีมาให้เห็นแล้วจากตรงนี้ เพื่อนๆนิ่งให้เป็นเย็นให้พอและรอให้เป็นอย่างที่บอกเลย แล้วก็ พลังงานของ Nine of Wands ก็มาสนับสนุนนะคะ ขอประทานโทษนะคลิปเมื่อกี้ตัดไปเฉยเลยอะ่ะ ก็ไม่รู้เกิดเหตุอันใดนะเพื่อนๆ ก็อาจจะต้องลงเป็น2คลิปนะคะ ก็คิดว่าคงจะไม่ต่อ ยังไม่ตัดต่อแล้วกันนะคะ ตอนนี้ขอลง2คลิปก่อน พลังงานของ Knight of Wands ก็มานะ Knight of Wands เป็นอะไรที่ เป็นอัศวินไม้เท้าให้เพื่อนๆมั่นใจในตัวเอง ท่านจะให้แบบพูดถึงแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวให้ไปต่อ Knight of Wands เป็นพลังงานที่มั่นใจในตัวเองนะคะนะเพราะมั่นใจฉลาดเก่ง พูดเก่งทำกิจกรรมเก่งนะ ก็คือเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นน่ะ สรุปคือดีงาม ชาวเราทั้งหลายดีงามนะ แต่ว่าวันนี้ มี Devil มา แน่นอนว่าพวกเรามีรักโลภโกรธหลงดีใจเสียใจกังวลใจคับข้องใจ ทุกสุข ทุกอย่างมันเป็นพลังงานหมดค่ะนะ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แค่รู้ดูนิ่งดูรู้ปล่อยวางไป นิ่งดูรู้ปล่อยวางไปเนาะก็ Five of Wands ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับการข้างบน3ใช่ไหมข้างล่าง2 ห้าไม้เท้าเนี่ย มันเป็นการไม้เท้านี่เป็นธาตุไฟ เป็น เมษสิงห์ธนูเป็นการลงมือทำนะ ซึ่งแน่นอนว่าการจะทำสิ่งใดอ่ะย่อมมีอุปสรรคอยู่แล้ว ถ้าราบเรียบก็ไม่ใช่การเกิดเป็นมนุษย์แล้วถูกไหมคะนะ การจะต้องแข่งขันกับคนหมู่มากเหรอ ก็บอกแล้วว่าการอยู่กับคนหมู่มากเนี่ย อาจจะมีเรื่องไม่ลงรอยกันมั่งทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเพราะเพื่อนเป็นคนที่สร้างอะไรแล้วมันโดดเด่น จะมีความแตกต่างแบบ ไม่อยากให้แตกต่างหรอก แต่มันเด่นมันโดดของมันเองนั่นแหละ คนอื่นก็ย่อมมีจิตที่ไม่ปรารถนาดีพุ่งๆมาบ้าง แต่ด้วยความที่เพื่อนเป็นคนนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตน ในความไม่เด่นมันก็เด่นอะยังไงคนจะทำให้เด่นมันก็เด่นเนาะไม่ว่าจะทำการทำงานสิ่งใดมันก็ดูแบบ มีออร่าของงานชิ้นนั้นๆเสมออะเพราะฉะนั้นอุปสรรคที่มาต่างๆนั้นมัน เห็นไหมชี้ขึ้นฟ้ามันก็เดี๋ยวมันก็ประสบความสำเร็จแน่นอนอะ คือมันแบ่งเป็น3ไม้เท้ากับ2ไม้เท้า3ไม้เท้าเนี่ยเป็นการแบบมองการไกลเพื่อนๆทำงานอะไรก็จะมองการไกล แล้วอาจจะมีเรื่องการเดินทางอะไรอยู่ด้วย แต่ว่า2ไม้เท้าข้างล่างเนี่ยเป็นเรื่องการวางแผน อนาคต เป็นความกล้าหาญกล้าที่จะก้าวออกไปจากสิ่งที่คุ้นเคยพอวางแผนแล้วมองการไกลแล้วมันก็เลยทำให้งานเพื่อนๆน่ะย่อมมีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขย่อมต้องใช้ความอดทนเป็นเรื่องธรรมดาค่ะเพื่อนๆนะ ไม่ใช่เรื่องอะไรที่จะลำบากเรามีไนท์เรามีอัศวิน <laughs> เรามีอัศวินช่วยอยู่แล้ว เรามีความสำเร็จนี่นะ Ten of Cups ความสำเร็จของ10ถ้วยนะถ้วย10ใบเป็นความสุขสมปรารถนาเป็น the best the best the best เลยเช่น เด่นดังเช่น the world the sun เลยนะคะ10ถ้วยไม่ธรรมดาเห็นไหมชีวิตสมหวังความรักสมหวังสุขสมบูรณ์มั่นคงมีผีเสื้อมีนางฟ้าเทวดามีลุงอยู่รายล้อมแต่งตัวสง่างามมาก เป็นที่รักของเทพและเทวดาใช้ชีวิตร่วมกันเป็นความสุขแบบสุดๆสุดขั้วเลยความสุขของครอบครัว แต่มาข้างบนกับQueen of Pentacles ของเราก็คือว่า ในช่วงนี้ การที่เพื่อนๆ10ถ้วยเนี่ยความสุขสมบูรณ์ที่จะมาตรงเนี้ย อาจจะ คือ Queen of Queens อันนี้ครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น Pentacle ขอโทษค่ะ เป็นเหรียญ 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 คือเป็นราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญเนี่ย ท่านราชินีก็อบอุ่นสง่างามไหม อบอุ่นสง่างาม สมบูรณ์พูนผลคือรวยอ่ะ แต่วันนี้ กลับด้านนี้ก็คือหมายถึงว่าอาจจะแบบเพื่อนอาจจะมายังไม่มั่นคงทางด้านจิตใจนิดนึง เพราะว่า พระราชินีเนี่ยรวยแน่นอน มีอำนาจความมั่งคั่งแน่นอน แต่คือยังไม่มาตอนนี้ต้องลงมือทำ ไม่ใช่มาจะทยอยมานะ ไม่ใช่ไม่มาซะทีเดียวนะ ท่านออกมาคือมาแน่นอนนะ แต่ยังไม่มาซะทีเดียว ยังไงอะ10ถ้วยอะมารอแล้ว เราอะลงมือทำนะ ลงมือทำเงินตาความแข็งแกร่งความเป็นแม่เนี่ย การใช้ของอย่างไรให้คุ้มค่า ณ ตอนนี้ หรือการเก็บเงินเนี่ย ก็ยังแบบ ยัง difficult อยู่ <laughs> ใช่ไหม การเก็บควบคุมอารมณ์จะให้นิ่งให้อะไรก็ยังหวั่นไหวอยู่ ไม่เป็นไรค่ะนะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เป็นเรื่องของมนุษย์ปุถุชนธรรมดาเหมือนกันกับ Knight of Cups ใช่ไหม Knight of Cups นี่ก็เป็นพลังงานที่แบบ มาอยู่ใต้ Devil Knight of Cups ก็มาอยู่ใต้ Devil คือ แม้ว่าจะอย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะมีพลังงานรักโลภโกรธหลงกังวลใจคับข้องใจสุขเศร้าเสียใจอะไร เพื่อนๆก็มีการ action เพื่อนๆก็มีการลงมือทำอย่างชัดเจน กล้าที่จะลงมือทำแม้จะเป็นคนที่อ่อนไหวคิดง่ายขี้น้อยใจขี้กังวลใจอย่างเงี้ย นะ ก็ ลงมือทำงานอยู่แล้วอะชัดเจนแล้วเอาตัวเองลงมือไปทำอะไม่อายไม่กลัวใครอะนะมันก็มา support ให้รู้เลยว่าเพื่อนๆเรายังไงก็ต้องสุขสมหวังใน10ถ้วยนี้อย่างแน่นอนนะ ใน10ถ้วยนี้อย่างแน่นอนนะ อ้าวรวมเลยอย่างนี้ค่ะนะ ก็ ยังไม่ได้คุยถึงใบนี้ใช่ไหมคะ ยังไม่ได้คุยถึง5ถ้วยที่กลับหัวนี้ใช่ไหมคะ ก็อยู่ไหนนะปิ้งปิ้ง จอโอเคเมื่อกี้ทำไมเด้งปิดไปเองงงมากเลยนี่ก็ยังอัดได้เพื่อนๆขอประทานอภัยเป็นอย่างยิ่งนะคะหากมีอะไรผิดพลาดพลั้งไปอภัยกันนะคะ support กันเหมือนเดิม <laughs> 5ถ้วยกลับหัว5ถ้วยจริงๆแล้วเป็นเรื่องขัดแย้งในใจถ้าเกิดเป็นแบบด้านตรงแต่พอกลับหัวไม่มีเลยไม่ได้ขัดแย้งอะไรไม่ได้ต่อสู้อะไรกับใจตัวเองเลยก็คือ ดีงามอะนะ คือไม่ได้เสียใจอะไรแล้วอะถ้าเกิด5ถ้วย5ถ้วยปกตินี่คือขัดแย้งในตัวเองเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องอดีตความรู้สึกในอดีตอย่างเงี้ยนะ เป็นเรื่องความขัดแย้งในอดีต หรือจะต่อสู้กับใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันกลับด้าน เพื่อนๆไม่ได้ทะเลาะกับตัวเองแล้วล่ะ เพื่อนๆรู้ตัวรู้ ตรงกับ High Priestess นะคะ คืออาจจะต้องทำการตัดต่อคลิปแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าท่านเด้งหยุดไปอีกแล้วอะงงมากเหมือนกัน ไม่เป็นไรนะคะ ก็อาจจะต้องไปต่อแล้วล่ะ เพราะว่าเด้งเป็นครั้งที่3แล้วขออนุญาตนะ เดี๋ยวจะไปหาทางต่อคลิปแล้วเอามาลง ก็ ยังไงซะเพื่อนๆ คงจะให้ได้ ให้รีบหยุดหรือเปล่าไม่รู้ ให้รีบหยุดหรือเปล่าไม่รู้อะ <laughs> อย่างไรก็ตามพลังงาน10ถ้วย มาแล้วล่ะผีเสื้อบิน โอ้ ขออภัยค่ะเพื่อน ตายแล้วตายแล้ว รีบไปหน่อย รีบไปหน่อย ขออภัยค่ะ นะ มีสติค่ะ มีสตินะ อภิญญา มีสติจ้าอภิญญา อภิญญา ทำไงดีจะขอโทษเพื่อนๆได้เนี่ย <laughs> เอาดอกไม้มาขอโทษแล้วกัน <laughs> ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ เอาดอกไม้มาขอโทษนะคะ พอไหมคะ ใครชอบ จำปาสีขาวใช่ไหมจำปีสีเหลือง เด็ดมาจากต้นเลยนะคะ ปิ้ง มีอารมณ์ขัน มีความรู้สึกดีๆ อารมณ์ดี และความร่าเริงเบิกบาน เพื่อนๆคะเพื่อนๆ ความร่าเริงเบิกบานไม่เคยห่างหายไปจากชีวิตของชาวเราเลยนะ แม้ในยามต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่ผลลัพธ์ที่ไม่เป็นอย่างที่หวัง หรือแม้แต่ในบางครั้งทำสิ่งที่ผิดพลาดไปโอ้ยไพ่แม่นมาก วันนี้ฉันจะยิ้มและหัวเราะกับทุกสิ่งที่ผ่านมาในชีวิต ด้วยการมองเห็นทุกเรื่องเป็นการเรียนรู้ที่น่าสนุก เพราะฉันเข้าใจว่านี่คือวิธีที่ความสุข ชื่นชมรู้คุณค่าค่ะเพื่อนๆ ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆชาวเราทุกคนนะคะ